ต้องบอกว่าแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์เนี่ย
แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นี่หลังจากที่เราเห็นผลลัพธ์นะครับผมรู้สึกว่ามัน
โอ้แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์เหรอครับ ต้องบอกเลยว่า
ค่ะสำหรับแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์
รู้สึกว่า
แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นะคะเป็นแฮชแท็กที่
เนกิคิเลน
สวัสดีครับผมเนกิคิเลนครับผมวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์นักพากย์ไทยในเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟนิรันดร์นั่นเองนะครับผมก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยไปสัมภาษณ์นักพากย์ที่พากย์ในเวอร์ชั่นหนังโรงบ้างนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์มาให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับผมคราวที่แล้วนะครับเราได้สัมภาษณ์นักพากย์ไทยในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่เป็นเวอร์ชั่นซีรีส์นะครับของ Cartoon Club และ Line TV ไปแล้วมาคราวนี้ครับผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นักพากย์นะครับที่ได้พากย์ในเวอร์ชั่นหนังโรงกันบ้างนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์และก็บทสัมภาษณ์ในคำถามอื่นๆเช่นกันนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่องเนกิคิเลนมุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับต้องพูดเลยว่าครบ 300,000 เมื่อไหร่แจกดาบไม้ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันเลยนะครับผมใครอยากได้ดาบของใครก็เล็งรอไว้กันให้ดีเลยนะครับแจกแน่นอนตอนนี้ก็ใกล้ 300,000 แล้วครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับไปชมคลิปสัมภาษณ์กันเลยครับ
สวัสดีครับพี่เอเองนะครับผมพากย์ตัวละครเรนโงคุเคียวจูโร่ในดาบพิฆาตอสูร The Movie ครับ
แจนนะคะทัดเพลินตาเสด็จสกุลพัฒน์พี่แจนมูเนะนะคะพากย์เป็นโคโจชิโนบุกับคานโรจิมิสริค่ะ
สวัสดีครับต้อมเองพากย์ตัวละครเอ็นมุในดาบพิฆาตอสูรนะครับ
สวัสดีครับผมเติ้ลพรเทพบุญเวียนวงศ์ให้เสียงพากย์เป็นคามาโดะทันจิโร่ครับ
สวัสดีค่ะแพรบุญราศีชัยวันค่ะพากย์เป็นคามาโดะเนซึโกะจังค่ะ
ชื่อไตเติ้ลนนท์ศรีโพให้เสียงพากย์เป็นฮาชิบิระอินโนสุเกะครับ
สนุกมากครับพี่เรื่องมันยาวมากประมาณ3ชั่วโมงกว่าเดี๋ยวจะไปเล่าต่อนะครับผม
เป็นตัวละครที่ให้เสียงค่อนข้างยากมากเลยครับเพราะว่าต้นฉบับเขาเสียงไม่ได้หล่อเท่แล้วเบสเสียงผมก็ไม่ได้แบบสูงจัดขนาดนั้นตอนพากย์ก็เลยต้องแบบเหมือนเหินๆตลอดเวลาเลยก็มีความท้าทายมากนะครับแต่ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วสนุกมากๆเลยครับสำหรับงานชิ้นนี้
รักเนซึโกะจังมากนะคะเนซึโกะจังเป็นน้องสาวที่น่ารักมีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีความที่น่าเอ็นดูห่วงใยผู้อื่นนะคะแล้วก็ปกป้องผู้อื่นได้ค่ะ
รู้สึกว่าแหกปากแล้วสนุกดีครับเป็นตัวละครที่แหกปากแล้วมันมากเลยครับ
ชอบมากค่ะรักที่สุดเลยโดยเฉพาะมิสซิรินะคะออปไป
ความรู้สึกกับตัวละครที่พากย์นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายทางอารมณ์มากนะฮะมีความขำในตัว มีความดราม่าในชีวิต แล้วก็มีความฮึกเหิม ทุกประโยคของเขาคือปลุกเร้าทุกคำพูดหลังจากพากย์แล้วผมเองรู้สึกแบบโอ้โหตื้นตันเลย แม้กระทั่งตอนที่มาดูหนังเรื่องนี้เองมันยังรู้สึกแบบเป็นผู้ชายที่แมนมากๆจริงๆฮะดีใจที่ได้พากย์ตัวละครตัวนี้ครับ
อยากพากย์เป็นไอ้คนที่มันยืนเฝ้าหัวรถไฟครับ คนที่มันตะโกนว่าอย่ามาขัดขวางความฝันของฉันนะ ครับประมาณนี้ครับพี่ เพราะว่าตั้งใจไป cast ตัวนั้น
อยากพากย์เป็นกิยูครับผม เพราะว่าตัวละครนี้เท่มากๆเลยโผล่ในตอนแรกแบบกินใจผมจริงๆ อย่างนั้นหรอกเหรออ่า
นอกจากเนซึโกะจังนะคะ ก็โอ้ยจริงๆ คิดไม่ออกเลยเพราะว่าชอบเนซึโกะมากนะคะ ส่วนตัวชอบอยู่แล้ว แล้วก็การพากย์เนซึโกะเป็นความท้าทายครั้งแบบครั้งใหญ่ในชีวิตเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเนซึโกะเป็นตัวละครที่พูดน้อยนะคะ แต่ว่าเน้น reaction เน้นการแสดงอารมณ์ ซึ่งนั่นก็เป็นเหมือนอีกขั้นหนึ่งในการพากย์ของเราค่ะ
อยากพากย์เป็น จริงๆตัวไหนก็ได้นะฮะ แต่ถ้าชอบอีกตัวหนึ่งก็คงเป็นเซนิสึแต่ว่าลูกค้าเลือกให้มา cast ติดเป็นตัวนี้ก็เลยเอาตัวนี้แหละครับ แบบนี้ก็มีด้วยล่ะ
อยากพากย์ตัวละครไหนเหรอคะค่ะเลือกได้นะ พี่อยากพากย์เป็นเรนโงคุเคียวจูโร่ค่ะ
ปราณเพลิง กระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า
ถ้าหากไม่ได้พากย์เรนโงคุนะฮะอยากจะพากย์เซนอิสึมันเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายเหมือนกัน เป็นคนที่มีความขี้กลัว มีความต่อสู้ได้ เก่งได้ ปกป้องผู้หญิงที่ตัวเองรักได้ในเสี้ยววินาทีนั้น ก็แม้กระทั่งโหวกเหวกโวยวายก็โอ้โห กรีดร้องแผดเสียงได้เต็มที่เหมือนกัน ก็น่าเป็นตัวละครที่ท้าทายความสามารถอย่างหนึ่งฮะ sample ของเสียงเซนอิสึนะฮะผมต้องขออนุญาตหันหลังก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราพากย์เนี่ยหน้าตาเราจะไปด้วยนะฮะเพราะผมกลัวว่าหน้าตาเนี่ยมันจะไปแล้วแบบ <laughs> ทุกคนอาจจะแบบตืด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 ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเวลานักพากย์พากย์เนี่ยหน้าตามันจะส่งไปด้วยนะฮะต้องเต็มที่กับมัน มาผมจะหันหลังก่อนแล้วฮะมันเป็นเสียงของสิริเวลาแผดร้องว่าอย่างเช่นไม่นะ มันจะไม่นะแบบสูงๆ
ครับผมชอบของโคคุชิโบนะครับ มันสั้นไปมั้ยเนี่ย <laughs> มันเท่ครับผม
ถ้าเป็นดาบเนี่ยผมชอบของลูกพี่เรนโงคุครับผม เพราะผมชอบลายไฟมากๆเลย
ค่ะชอบดาบนิจิรินของคุณเรนโงคุมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นดาบไฟนะคะ มีเป็นด้ามจับเนี่ยก็แสดงออกถึงการเป็นแบบปราณเพลิงเนาะแล้วก็เวลาที่แสดงอิทธิฤทธิ์แสดงพลังเนี่ยก็คือสวยงามมากจริง ๆ
ชอบ ของทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะครับ เพราะว่าของทันจิโร่เท่ดี แต่ว่าของอิโนสุเกะเนี่ยมีเอกลักษณ์ดีครับ มีเอกลักษณ์ยังไงไปดูในซีรีส์ Toy ดี <laughs> เอาแล้วกัน
พี่ชอบของ โอบาไนค่ะ มันดุกดิกดุกดิกดุกดิกดีอะค่ะ
นี่แหละครับ ตัวละครตัวนี้ฮะมีความเท่มีความเป็นวีรบุรุษแล้วก็เวลาต่อสู้ถ้าในหนังเนี่ยโอ้โหแบบเท่มากอ่ะคือแค่แบบฟึ่งขึ้นมาแค่เนี้ยก็แบบเฮ้ยนี่แหละผู้ชายที่พร้อมจะฟาดฟันแล้วก็พร้อมต่อสู้ในหนังเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นอสูรตนไหนก็ตามเขาจะยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้ให้ได้ผมก็เลยชอบดาบของเรนโงคุเคียวจูโร่เนี่ยแหละครับ
แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นี่หลังจากที่เราเห็นผลลัพธ์นะครับผมรู้สึกว่ามันดีแล้วมันมีคุณค่ามากๆนะเพราะว่าไม่ว่าจะจากกระแสด่าหรือว่าจากกระแสชมหรืออะไรก็ตามแต่ว่าทุกคนเนี่ยเขาหันไปสนับสนุนของลิขสิทธิ์นะครับก็คือเขาไปดูในโรงกันแล้วแบบไปดูกันเยอะมากนะฮะทำให้รายได้ของ anime เนี่ยมันสูงขึ้นขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่าเสียงของพวกเขาทุกคนเนี่ยมันมีความหมายนะครับเพราะว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังของดาราหรือว่าคนดังอะไรในการที่จะเบิกทางที่จะเพิ่มรอบฉายของหนังหรืออะไรผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะเห็นมากขึ้นนะว่าไอ anime เนี่ย มันทำเงินได้มากกว่าที่เขาเห็นนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้แบบว่าการตลาดอะไรแบบนี้มามากมายอีกต่อไปถ้าเกิดคนยังให้การสนับสนุนกันมากมายขนาดนี้อยู่นะครับผม
โอ้แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์เหรอครับ ต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ให้ความใส่ใจแล้วก็เป็นห่วงพากย์ไทยถึงขนาดนี้ขอบคุณมากจริงๆครับที่ทำให้กระแสนี้กลับขึ้นมาแล้วนักพากย์ไทยจะได้มีงานต่อๆไปครับผมขอบคุณมากจริงๆครับตัวผมเองก็จะพยายามพัฒนาฝีมือของตัวเองอย่างเต็มความสามารถแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะสำหรับแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ สำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ได้ให้กำลังใจนักพากย์นะคะ แล้วก็มองเห็นถึงความสำคัญของวิชาชีพนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านอกเหนือไปจากแรงสนับสนุนแล้วนะคะคำชื่นชม แล้วก็ appreciation ต่างๆนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนอุดหนุนช่องทางถูกลิขสิทธิ์นะคะสำหรับพากย์ไทยเพื่อให้ยังมีพากย์ไทยนะคะ สืบเนื่องต่อไปให้กับนักพากย์ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ
รู้สึกว่าดีใจที่ทุกคนตื่นตัวแล้วก็รักนักพากย์แต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆนักพากย์อยู่กับคุณมาตลอดจริงๆนะครับแค่แบบว่าเราอะอยู่กับลิขสิทธิ์ใช่ไหมแต่พอลิขสิทธิ์มันเริ่มจางลงอะครับคนก็จะลืมเลือนพวกเราไปคือยุคที่แผ่นมันค่อยๆหายไปอะครับดังนั้นเนี่ย พวกเราอะอยู่รอบตัวคุณเสมอ ถ้าเกิดคุณคิดถึงเราเมื่อไหร่หยิบแผ่นขึ้นมาเปิดหรือมีช่องทางไหนที่สนับสนุนลิขสิทธิ์อะครับนักพากย์อยู่กับคุณเสมอแค่คุณสนับสนุนลิขสิทธิ์ครับพวกเราอยู่กับคุณเสมอ
แฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นะคะ เป็นแฮชแท็กที่มีความหวังดีอย่างมากต่ออาชีพที่พี่ทำอยู่นะคะ ก็พี่รู้สึกดีใจกับกระแสที่มีขึ้นสำหรับแฮชแท็กนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็นห่วงอาชีพของนักพากย์เพราะฉะนั้นในฐานะที่พี่เป็นนักพากย์พี่ก็จะทำหน้าที่ของพี่ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะทำผลงานที่ทุกคนจะต้องไม่ผิดหวังให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ต้องบอกว่าแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยนะฮะที่ทำให้ผมได้ return กลับมาพากย์ anime ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้อีกครั้งหนึ่งจริงๆ ถ้าไม่มีแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งแฮชแท็กนั้นจะเกิดรูปหน้าผมขึ้นมานอกจากรูปหน้าผมจะมีนักพากย์หลายท่านขึ้นมา ก็เลยทำให้ทีมงานนึกถึงผมขึ้นมา ตอนแรกก็เกิดจากการที่ทาบทามผมมาเป็นโค้ชให้กับน้องไอซ์พาริสก่อนนะฮะแล้วก็มีการทาบทามผมให้ลองพากย์ตัวละครตัวนี้ดูไหมซึ่งผมเองไม่ได้พากย์ซีรีส์กับเขาเลยนะครับแต่ว่าก็โชคดีมากฮะที่ได้มาสัมผัสได้มาพากย์เรนโงคุเคียวจูโร่เนี่ยแหละครับ
ฝากผลงานไว้ในช่องกระดุสเคบีด้วยนะครับทุกคน
ติดตามชมกันด้วยนะครับ ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ถ้ายังไงก็ขอฝาก ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ด้วยนะคะ
ไอ้พวกเจ้านะอย่าลืมไปชมดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสุริรันดร์เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ และก็ทาง True ID อย่าลืมมาเจอข้ากันล่ะ
ฝากผลงานด้วยนะคะ อย่าลืมไปดู kimetsu no yaiba ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะคะ เข้าสู่วีคที่ 2 แล้ว
ฝากผลงานผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยดูดาบพิฆาตอสูรซีรีส์ทุกตอนแม้กระทั่งส่งมาถึง movie ของเรื่องนี้ความสนุกความเข้มข้น ความดราม่าทุกอย่างของเรื่องนี้ส่งมาถึงคนดู และคนดูก็เลยให้เสียงตอบรับอย่างล้นหลาม จากยอดรายได้ที่แบบโอ้โหพุ่งทะลุมากกว่า 100 ล้านไปตอนนี้แล้วนะฮะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนมากฮะที่ให้เสียงตอบรับขนาดนี้ ขอบคุณบริษัทหนังครับที่นำหนังดีๆแบบนี้เข้ามาให้คนดูชาวไทยได้ดูนะฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนฮะ ทีมนักพากย์ทุกคนที่ทุ่มเทแล้วก็ให้เสียงพากย์กันสุดหัวใจขนาดนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณจริงฮะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบทสัมภาษณ์นักพากย์ที่พากย์เรื่องดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชั่น The Movie ศึกรถไฟนิรันดร์โอ้โห ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็คงได้ฟังเสียงของนักพากย์ที่ตัวเองชอบกันไปแล้วแบบโอ้สุดยอดมากๆครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ห้ามเปลี่ยนคลิปไปไหนนะ ท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ ที่ใครเป็นแฟนพี่เอเนี่ยต้องรอชมให้จบคลิปนะครับ ก็คงจะทำให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้ดูในเวอร์ชั่นโรงภาพยนตร์นะครับ ก็คงทำให้อยากจะรีบไปชมเลยนะครับ ก็รีบจองตั๋วกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำรายได้กันไปถล่มทลายเลยนะครับ ก็รีบไปดูตัวผมเองยังไม่ได้ดูเลย ไม่มีเวลาครับทุกคนทำคลิปให้ทุกคนดูเลยครับเลยไม่มีเวลาไปดูนะครับ แต่เดี๋ยวจะหาเวลาไปดูให้ได้แน่นอนครับผมนะครับ ก็ใครที่ไปดูในเวอร์ชันโรงภาพยนตร์มาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้แหละครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมครบ 300,000 แจกดาบไม้ทันที ถ้าในครั้งหน้านะครับ เรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นักพากย์ไทยใน anime เรื่องใดอีกนะครับ ก็ต้องคอยติดตามชมให้ดี กดกระดิ่งกันรอไว้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ระหว่างเสียงของเรนโงคุเนี่ยกับคริโตะจะมีความต่างกันแล้วเรนโงคุมาแบบเข้มเลยคริโตะมาเสียงที่แบบเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มหน่อย อย่างเช่น Starburst Stream ปราณเพลิง กระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า ซึ่งเสียงของมันเนี่ยก็จะมีความเป็นหนุ่มขึ้นมามากกว่านะฮะ แต่ว่าก็ยังคงแบบออกแรงไปเหมือนกัน แต่ว่าด้วยเสียงที่ต่างกันก็เลยทำให้ ความเข้มของเสียงความดุดันของเสียงมันออกมาต่างกัน นี่คือความต่างของระหว่างเรนโงคุกับคิริโตะครับ